ปีนี้ทุกคนนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับทุกอย่าง ปีนี้อยากให้น้องๆนะครับเตรียมความพร้อมไปเรื่อยๆทุกคนเป็นกำลังใจให้อยู่แล้วนะครับอยากจะฝากอะไรหรืออยากจะพูดอะไรแบบ เป็นตัวแทนของ มีอะไรที่อยากจะพูด ภาคในปีนี้ตรงนี้เลยครับ
ค่ะก็อยากจะขอบคุณทุกคนค่ะที่เป็นกำลังใจแล้วก็ยังเชื่อมั่นในตัวพวกเรานะคะก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะเรายังมีแมตช์ในวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็ปีนี้ค่ะเรามีแข่งเยอะมากค่ะ
วันนี้ หญิงก็มานะคุณหญิง
ซึ่งมันเป็นปีที่แบบค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ค่อนข้างหนักของพวกเราค่ะก็อยากให้อยู่ด้วยกันแล้วก็สู้ไปด้วยกันนะคะ
ขอเสียงกำลังใจกับทีม
เราก็ยังทำตามเป้าหมายที่เราวางไว้ไม่ได้ค่ะแต่ในรูปแบบเกมของเราเองก็มีบางช่วงที่เราทำได้ค่อนข้างดีค่ะแล้วก็ยังมีบางช่วงที่เราเองก็เร่งตัวเองไปค่ะบวกกับทีมตุรกีเขาเสิร์ฟค่อนข้างค่อนข้างดีแบบตัดเกมรุกเราได้เยอะค่ะแต่หนูว่าวันนี้บอลแรกเราก็ค่อนข้างที่จะแบบดีมากขึ้นกว่าทุกๆแมตช์ที่ผ่านมาก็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 โอเคกับผลงานค่ะถึงจะแบบยังไม่ได้ชัยชนะแต่ก็หนูเชื่อว่าเรายังแบบค่อยๆดีขึ้นในทุกๆวันด้วยหนูมองว่านัดที่แล้วค่ะเรามีเวลาซ้อมด้วยกันค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็นัดเนี้ยค่ะเราเพิ่งจะมารวมตัวกันได้ประมาณถ้ารวมแมตช์นี้ก็น่าจะประมาณไม่ถึงสองเดือนดีค่ะแล้วก็บวกกับเขาเองก็มีการแก้เกมที่ดีอยู่แล้วด้วยค่ะก็เลยทำให้เราเอาชนะเอาชนะเขาได้ยากค่ะ กับญี่ปุ่นก็เป็นเกมที่ค่อนข้างหนักมากๆเหมือนกันค่ะด้วยสรีระเองแล้วก็รูปแบบเกมของญี่ปุ่นเองเพราะว่าญี่ปุ่นเป็นทีมที่เขาเรียกว่ามีวินัยเกมที่ดีมากๆค่ะก็จะเป็นงานยากของเราเหมือนกันค่ะแต่เราก็จะพยายามเราก็จะสู้เต็มที่ค่ะ ค่ะวันนี้ก็มาเยอะค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่แบบมาเชียร์พวกเราที่สนามหรือบางคนที่ไม่มีบัตรก็ยังคอยเชียร์เราตามหน้าจอทีวีค่ะก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามพวกเราต่อไปเรื่อยๆนะคะเราจะพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เราจะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆแมตช์ทุกๆการแข่งขันค่ะขอบคุณค่ะ
เสิร์ฟให้มันดีขึ้น เพื่อจะเล่นรูปแบบของเราให้ได้นะครับ แต่ต้องยอมรับว่าแต่ละทีมมาในสนามนี้เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะครับ แล้วก็เด็กๆของเราก็พยายามในเรื่องของการที่จะทำการเล่นในบ้านให้ดีที่สุดนะครับ ก็ต้องฝากขอบคุณนะครับ ทางแรง ผู้ชมทางบ้านและผู้ชมในสนามที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเรานะครับ ในการต่อสู้ถึงวันนี้เราจะแพ้นะครับ เราก็จะพยายามให้ดีขึ้นกว่าทุกๆครั้งที่เรา แข่งขันนะครับผมจริงผมโดยรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับแต่ต้องยอมรับว่าในเรื่องของการเตรียมทีมในเรื่องของร่างกายเนี่ยความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ย เราเสียเปรียบเขาเยอะนะครับในเรื่องของพลังที่ต้องไปต่อสู้ในเกมที่ยาวๆนะครับก็สนามนี้ค่อนข้างที่จะ drop ลงนิดนึงในเรื่องของพลังนะครับแต่ว่า ก็ต้องยอมรับนะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยมีการพัฒนามากขึ้นและแข็งแกร่งมากขึ้นครับก็ยังไม่ได้เต็มครับเพราะว่าเรามีเวลารวมตัวกันน้อยนะครับปีนี้ต้องยอมรับจริงว่ามันน้อยนะครับหลังจากซีเกมมาไม่ถึงสองสัปดาห์นะครับเราก็ไปแข่งแล้วนะครับเพราะทุกทีเนี่ยเราจะเตรียมร่างกายเยอะเยอะกว่านี้เยอะเพราะเด็กเรารู้ว่าสภาพร่างกายในการเล่นกับทีมระดับนี้เนี่ยมันควรอยู่ในระดับไหนแต่ปีนี้ต้องยอมรับว่าการกลับมารวมตัวของแต่ละที่เนี่ยมันช้านะครับทำให้เรื่องของการเตรียมกล้ามเนื้อเนี่ยมีปัญหานะครับแต่พวกเราจะไม่เอาข้อนั้นเป็นข้ออ้างนะครับแต่พวกเราจะพยายามให้เต็มที่ในเรื่องของการต่อสู้นะครับให้สมบูรณ์ที่สุดครับเกมนัดต่อไปก็เป็นเกมที่ผมผมว่าเป็นเกมที่เล่นกับญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเกมที่ ต้องละเอียดมากและต้องใช้พลังสูงมากนะครับเพราะว่าในเรื่องของการเล่นกับญี่ปุ่นเองเนี่ยญี่ปุ่นเป็นทีมที่มีความเหนียวแน่นสูงนะครับรวมถึงเรื่องศักยภาพของการเล่นเนี่ยล่าสุดเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเล่นได้ดีมากนะครับเราก็ต้องไปทำการบ้านกันแล้วก็เตรียมเตรียมของเราให้ดีขึ้นครับฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ